ขออนุญาต บอกกับท่านผู้ชมที่อยู่ที่นี่แล้วก็บริเวณรอบๆนะครับละครเรื่องนี้เนี่ยเราจะไม่ใช้ไมค์แต่จะมีการพูดปกติเพราะฉะนั้นเนี่ย เสียงอาจจะเบาบางลงไปบ้างเนื่องจากบรรยากาศโดยรอบอาจจะแบบลมพัดมาแล้วเสียงก็ปลิวไปเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกท่านนะครับตั้งใจชมละครนะครับเพราะเสียงเราจะใช้เสียงของนักแสดงเท่านั้นไม่มีเสียงไมค์เข้าไปใช้เลยนะครับแล้วก็ไม่มีเครื่องขยายเสียงนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือหลังจากที่ เราดูละครจบแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ มีการพูดคุยกันว่าละครดูแล้วรู้สึกยังไงคิดยังไงกับละครที่ท่านได้รับชมไปมีข้อเสนอแนะหรือว่าข้อ เพิ่มเติมอะไรเกี่ยวกับละครบ้างหรือว่าท่านคิดยังไงกับละครเรื่องนี้ชอบตัวละครตัวไหนได้อะไรจากละครนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาพูดคุยกัน เนาะเพราะฉะนั้นนะครับเมื่อ นักแสดงพร้อมแล้ว คนดูพร้อมแล้วแล้วก็ทุกอย่างก็พร้อมแล้วนะครับขอทุกท่านเชิญชมละครเรื่อง <laughs> เด็กน้อยครับ
ทำงานทุกวี่ทุกวันมีลูกคนเดียวก็ไม่ช่วยอะไรเลย ดวงตื่นหรือยังลูก ตื่นมาวันวัน ไม่เห็นแม่ทำอะไร คอยอยู่แต่ฟืนแต่ไฟหุงข้าวหาปลา เก็บที่นอนมุงไล่ยุงและวางยา เห็นแต่เล็กแล้วนะว่าทำอะไรในวันวัน ลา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  ลาลาลา ลาลาลา ดวงเมื่อไหร่จะตื่นเนี่ยลูกรีบๆหน่อยสิเดี๋ยวต้องไปโรงเรียนไม่ทันหรอก โอ้ยก็ตื่นแล้วเนี่ยแม่ แม่ขอตังค์ด้วยจะไปจ่ายค่ารายงาน ขอแต่ตังค์อยู่นั่นแหละ ที่หลังก็ตื่นให้มันเช้ากว่านี้หน่อยได้ไหมฮะ ตังค์ตังค์หยิบเอาบนตู้เย็นแล้วก็หยิบมะละกอมาให้แม่ด้วยนะ แม่บอกให้นี่แม่จะใช้ทำไมล่ะ โอ้ยใช้เลยก็ทำไปเถอะนะแล้วตื่นสายขนาดเนี้ยฮะจะไปโรงเรียนทันหรือเปล่าเนี่ย อ่ะแม่วางไว้นี่นะไปแล้วสวัสดีค่ะ ตั้งใจเรียนนะลูกนะแม่บอกอยู่ได้ทุกวี่ทุกวัน ใช้นิดใช้หน่อยทำเป็นบ่นลูกคนนี้นี่เฮ้ย โรงเรียนของเราน่าอยู่คุณครูใจดีทุกคนเด็กๆก็ไม่สุขสนพวกเราทุกคนชอบไปโรงเรียนชอบไปชอบไปโรงเรียน เรียนอะไรกันนักกันหนาน่าเบื่อ
เออน่าเบื่อจริงๆเลยแกเมื่อกี้อะนะฉันน่ะเพิ่งไปสอบอังกฤษมาสอบก็สอบไม่ได้อะ
เออนั่นดิเรียนไปทำไมก็ไม่รู้คณิตเนี่ยเมื่อกี้เราเรียนมาปวดหัวมากเลยตีกงตีโกนโอ้ยอะไรก็ไม่รู้
เออใช่ปวดหัว
เรียนคณิตศาสตร์เหมือนกันเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยเรียนอะไรก็ไม่เข้าหัวไม่รู้จะเรียนไปทำไม
โอ้เหนื่อยมาก เธอเครียดกันใช่ไหมปวดหัวกันใช่ไหมอย่างนี้พวกเรา
ต้องผ่อนคลาย
เออว่าวันนี้ว่าจะเที่ยวเซ็นทรัลอยากได้โทรศัพท์รุ่นใหม่อ่ะรุ่นนี้มันเบื่อแล้วอะขอตังค์พ่อแม่ไปซื้อใหม่
เฮ้ยอาจารย์มาอาจารย์มาอาจารย์มา
พวกเธอมาทำอะไรกันตรงนี้เนี่ยฮะ
มาตากอากาศค่ะ
นี่โรงเรียนไม่ใช่เขาเขียว
ก็เหมือนกันเลยอาจารย์
แล้วกินอะไรเนี่ย
กิน
อ๋อขี่รถขายไก่ย่างค่ะหนูเห็นผ่านไปเมื่อกี้ค่ะอาจารย์
รถขายไก่ย่าง
ค่ะ
ค่ะ
รถขายไก่ย่างจะมาผ่านอะไรแถวนี้
โหอาจารย์จะไม่รู้อะไรพวกหนูเนี่ยปีนซื้อกันทุกวัน
เฮ้ย
โอ๊ย
อย่าให้ครูรู้นะว่าเธอซื้อของนอกโรงเรียนกันนะ และอะไรอยู่ข้างหลัง
ไม่มีนะคะ
อะไรอยู่ข้างหลัง เอาออกมา อะไร เอาออกมา
ไฟแช็กค่ะอาจารย์
เอามาทำไม
เอามาทดลองวิทยาศาสตร์ค่ะอาจารย์
อ๋อใช่ค่ะลองวิทย์ค่ะ
เอามาทดลองวิทยาศาสตร์เหรอ
ค่ะ
อาจารย์วิทย์อะเขามีให้ เอามา
เอออาจารย์ค่ะครูนึกขึ้นได้ค่ะต้องเรียนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ไอเด็กพวกนี้นี่พ่อแม่ส่งมาเรียนไม่เรียน อย่าให้จับได้จะจับส่งฝ่ายปกครองให้หมดทุกคนเลย
ร้านป้าเชิญชวนหน้าหลอก มีของขายหลากหลายชนิด เชิญทุกคนเข้ามา เข้ามาร้านป้าเชิญชวนเย้ร้านป้าเชิญชวนน่าดู
แหม มันเงียบได้ใจจริงๆ วันวันไล่แมงวันมือเป็นระวิงสงสัยจะเอาเงินไปผ่อนรถคันแรกกันหมด
ส้มตำไก่ย่างจ้าส้มตำไก่ย่าง
อ้าวป้าพรเป็นไงบ้างวันนี้ขายดีไหมเนี่ย
โอ้ยป้าเรื่อยๆกับป้า ป้าวันนี้ป้าช่วยซื้อส้มตำหน่อยสิ
โอ้ยไม่เอาอ่ะฉันอิ่มแล้ว
ป้าช่วยซื้อหน่อยนะ
โอ้ยไม่เอาอ่ะ ตำไทยแล้วกัน
ป้าแล้วไก่ย่างอะไก่ย่างจะหมดแล้วช่วยซื้อหน่อย
โอ้ยไม่เอาอ่ะพอแล้วสองไม้ก็พอ
โอ๊ยทำไมวันนี้มันร้อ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 นโอ๊ยสวัสดีจ้าป้าชวน อ้าวป้าพรสวัสดีจ้า
นี่จ้ะเจ๊
พักเนี้ยไม่เห็นไปบ้านบ้างเลย
โอ้เจ๊ไม่มีเวลาไปหรอกทำงาน
เจียดเวลาไปสักหน่อยก็ได้ขาขาด
โอ้เจ๊คนอยู่บ้านเราก็ตั้งเยอะตั้งแยะชวนคนอื่นไปเล่นก่อนละกันนะ
ไปด้วยกันไหมไปไหมไป เออลูกสาวแกน่ะ มันไม่มาช่ว งานหรอกเหรอ
ดวงอะเหรอ
เออ
วันนี้อะนะมันไปทำรายงานบ้านเพื่อน งานแค่เนี้ยฉันทำคนเดียวไหวปล่อยมันทำงานของมันไปเถอะ
แกแน่ใจนะว่ามันไปทำรายงาน ไม่ใช่มันไปกินเหล้ากินยาที่หอเพื่อนมันหรอกเหรอ
เจ๊ดวงอะมันลูกฉันนะ ฉันสั่งฉันสอนมันมาทุกวี่ทุกวันเหล้ายามันไม่ยุ่งหรอก เจ๊ไปเอามาจากไหน
โอ้ไม่ใช่ป้านี่ไงเล่าให้ฟัง
มั่วแล้วทั้งนั้นอะ ป้าคิดตังค์กันนะจ้า 50 บาท เจ๊วันนี้เจ๊ไม่ซื้อส้มตำฉันหน่อยเหรอ
ไม่เอาอะ
งั้นฉันไปแล้วนะ
โอ้จ้าจ้าจ้าเออแล้วอย่าลืมแวะไปที่บ้านด้วยนะ เออ ไปชวน เอาเหล้ามาขวดหนึ่งบุหรี่มาซองหนึ่งเออ ข้าวสารมาด้วยนะ2 โล
โอ้ย2 โลเองเหรอ
เอามา2 โล
โอ้ย3 โลดีกว่า
เอามา2 โลป้าดิเออ
เอาสอง
เร็วๆนะป้าฉันรีบ ป้าได้ยัง
โอ้แป๊บนึง
โอ้ยเร็วๆเร็วๆเท่าไหร่จ้ะป้า
480
โอ้โห ทำไมมันแพงจังป้า
อ่ะก็ของมันขึ้นราคา ดูน้ำมันสิขึ้นกันไปหมด
เท่าไหร่นะ
480
เออป้า เนี่ยนะ ฉันเห็นป้าพรนะ ฉันก็สงสารแก แกมีลูกสาวอยู่คนเดียว ไม่เคยช่วยงานอะไรเลย ป้าพรแกก็บ่นด่าอยู่ทุกวี่ทุกวัน ฉันแล้วก็เหนื่อยอกเหนื่อยใจแทนแก กลัวแกจะเป็นลมเป็นแล้งไป
แล้วแกจะไปยุ่งเรื่องชาวบ้านเขาทำไมอ่ะ
ป้า ยุ่งเรื่องชาวบ้านที่ไหนกัน ก็คนในครอบครัวรั้วหมู่บ้านเดียวกันทั้งนั้นแหละ เออเนี่ยนะฉันก็เลยเอาเรื่องเนี้ยลองไปปรึกษาพระท่านดู ทีแรกฉันก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้หรอก ฉันกะว่าจะไปขอเลขเด็ดจากท่าน
เอาแล้วได้เลขเด็ดมาไหมล่ะ
เลขเด็ดก็ไม่ได้แถมยังโดนพระท่านว่าอีกเลยสิ
ว่าท่านว่าไงมั่ง
เนี่ยนะพระจะบอกแม่ก็พอแม่ ลูกก็พอลูกโยมก็พอโยม ดูสิดูท่านพูด
โอ้ยพาก็พอพาเนาะ
เออ แล้วเป็นไงล่ะวันนี้ขายดีไหม
โอ้ยขายไม่ดีเลยวันนี้
โอ้ยแสดงว่าฉันมาเป็นคนแรกอะสิ
ป้า เอาเบียร์6 ขวดบุหรี่ซองหนึ่ง
โอ้ย6 ขวดเองเหรอ
6 ขวดก่อนป้าปลุกพยาธิก่อน เร็วๆนะ
ปวดก่อนป้าพยาธิก่อน นางดวง เป็นเด็กเป็นเล็กอะหัดกินเหล้าสูบบุหรี่ แกไม่สงสารพ่อแม่แกหรือไง กว่าเขาจะหาตังค์มาให้แกใช้ได้แต่ละบาทละสตางค์เนี่ยฮะ
โอ้ยนี่เจ๊แม่หาเงินไม่ฉันใช้นะ ฉันก็ต้องใช้ดิ ไม่ได้หามาให้ปวกกินใช่ไหมพวกเรา
ใช่ แล้วเจไม่ยุ่งอะไรกับพวกฉันที่เจเล่นไพ่ฉันเคยว่าอะไรเจไหม
เอ้ยแม่แกก็เล่นอยู่กับฉันนี่แหละ เป็นเด็กเป็นเล็กผู้ใหญ่บอกสอนจะมาย้อนอีก
อ้าวแล้วเจ๊เป็นใครเนี่ยไม่ยุ่งอะไรด้วยขนาดพ่อแม่สอนยังไม่ฟังเลย เจ๊ไม่ยุ่งอะไรเนี่ยดวงได้หรือยัง
เออดู
ได้แล้วไปดีกว่าเบื่อเจ๊ชอบยุ่ง
ความจริงนะฉันก็ไม่อยากยุ่งเท่าไหร่หรอกเนาะฉันละสงสารประเทศที่จะมีเด็กอย่างเงี้ยโตขึ้นไปเป็นผู้นำประเทศ ป้าไปขายของที่มันทำไม
เอ้าฉันก็ต้องทำมาหากินเหมือนกันนี่
รู้ไหมที่ป้าขายไปเนี่ยมันผิดกฎหมาย
ก็รู้ แกจะโทษฉันฝ่ายเดียวก็ไม่ได้ต้องโทษคนผลิตนู้นผลิตให้ฉันขายเอง
ป้าจะมาพูดอย่างนี้ได้ยังไงฮะคนซื้อก็โทษคนขาย คนขายก็โทษคนผลิต คนผลิตนี่จะไม่โทษคนซื้อหรอกเหรอ ฉันละเหนื่อยใจกับสังคมไทย โทษกันไปโทษกันมา เรื่องมันจะจบไหมเนี่ยวันนี้เนี่ย
ไม่จบหรอกเพราะแกนี่แหละ
เพราะฉันนี่แหละป้า
เมื่อไหร่นะ
เมื่อไหร่อะไร
เมื่อไหร่แกจะจ่ายตังค์ฉันเนี่ย
จ่ายตรงจ่ายตังอะไรป้าของถึงฉันยังไม่เห็นได้เลย
นี่ไงอยู่ในมือนี่ไงยังไม่จ่ายตังค์ยังมาพูดมาก
ป้าข้าวสารตั้ง2 โลเหล้าขวดนึงแต่ไปเสียดายแย่เลย เท่าไหร่นะ
480
เออป้าฉันมีข่าวดีจะบอก
มีได้เลขเด็ดมาใช่ไหม
ได้มานี่เดี๋ยวฉันขอนึกก่อนนะ4 8 0
เฮ้ยเลขมันคุ้นๆน่ะ
คุณใช่ไหมป้าไอ้เลขพวกนี้แหละที่จะออกในบัญชีฉันอะเดี๋ยวฉันเอาตังค์มาจ่ายนะป้านะ
ได้ไงโอ๊ยไม่ได้เอาตังค์มาทำไมไม่บอกฉันจะได้ไม่เอาของให้
โอ้ฉันบอกป้าฉันก็ไม่ได้ของกันสิ
โอ้ยยายเจนี่นะ1 เดือนมี30 วันลงบัญชีฉัน36 รายการโอ้ยเซ็งยายเจจริง
จากเด็กน้อยไร้เดียงสา วันเวลาที่ผ่านไปย่องสู่วัยที่แก่กว่า
สู่โลกมายาที่สับสนไม่อยากจะให้เป็นเธอผู้ที่ใฝ่ดี แต่สังคมทุกวันนี้ยังต่อสู้และดิ้นรนต้องทนกับมายา ใช่ว่าเธอจะชั่วช้าใช่ว่าเธอจะเหลวไหลแต่ดอกไม้โดนขยี้แหลกลาน
จึงอยากลองบุหรี่จึงอยากดูดกัญชา อยากเมาสุรา อยากสาดแนบเนื้อ จึงอยากลองบุหรี่จึงอยากดูดกัญชา อยากเมาสุรา อยากสาดแนบเนื้อ
เชิญ โอ้จะมีใครบ้างไหมมาเข้าใจตัวเธอมาพาเธอไปพบ ส้มตำไก่ย่างจ้าส้มตำไก่ย่างเจ๊เอาโค้กหนึ่งเหรอจ๊ะแป๊บนึงนะจ๊ะเจ๊ เฮ้ยทำไมวันนี้กับแกล้มมันน้อยจังเลยวะ
เออไอ้ดวงกู ดถึงกับแก้มบ้านแกขายส้มตำไก่ย่างแกเอามาเลยหรือเปล่า
เออใช่พวกฉันเนี่ยออกค่าเหล้าค่าเบียร์ให้แกทุกวันรู้ไหมเนี่ยว่าหลายบาทเลยนะวันหลังแกก็เอาไก่ย่างแม่แกมาดิ เออได้เดี๋ยววันหลังเอาส้มตำกับไก่ย่างมาละกัน เจ๊เอาไก่ย่างสักไม้ไหมจ๊ะ5 ไม้นะเจ๊โอเคค่ะแป๊บนึงนะเจ๊ เออมีบุหรี่ตัวหนึ่งเอาไหมใครจะเอา
อ้าวกล้องฉันล่ะ
เหลือตัวเดียว
นึกถึงเรียนนึกขึ้นมาได้ฉันน่ะเรียนในห้องอะเรียนไม่รู้เรื่องเลยนะเว้ยนั่งเรียนอยู่ก็สอบก็สอบไม่ได้นั่งเรียนก็ไม่รู้เรื่องเพื่อนก็ไม่มีใครคุยด้วย
แล้วแกจะไปพูดถึงเรียนทำไมแกออกมาขนาดนี้แล้วเนี่ยพูดไปก็เบื่อพ่อแม่ให้มาเรียนก็เรียนไปเถอะไม่ได้อยากจะมาจริงๆหรอกใช่ไหมยังใช่ไหม ใช่แล้วจะพูดถึงโรงเรียนทำไมวะรู้ไหมว่าโรงเรียนเนี่ยนะทำให้เครียดมากเลยพอเครียดแล้วก็ปวดหัวพอปวดหัวมากก็เหนื่อยไง วันนี้ก็ขายของไม่ค่อยดีเลยเหนื่อยแต่ก็ทนเพื่อลูก ขอบคุณที่มาอุดหนุนนะจ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยวันนี้ไม่เมาไม่กลับเว้ย เอาเชิญ โอ๊ย มอไซค์คันนี้ขับรถยังไงไม่ดูตามม้าตาเลย ดูสิเนี่ยของฉันเปื้อนหมดแล้ว อย่าให้รู้นะว่าบ้านอยู่ที่ไหนจะตามไปด่าถึงที่เลย
เฮ้ยดวงแกอ้วกออกมาทำไมวะเนี่ยเลอะห้องฉันหมดเลยแล้วใครจะเช็ด แล้วใครจะเช็ด
กินเข้าเป็นคืนเลยนะเนี่ยรู้ไหมอ่ะ โอ้คนบ้าอะไรกินอ้วกวะ
เออไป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 ต่อที่อื่นไป
ดวง ดวงกลับบ้านหรือยังลูก ดูสิกี่โมงกี่ยามแล้วบ้านช่องไม่รู้จักกลับจานก็ยังไม่ล้าง บ้านก็ยังไม่ถูต้องให้บ่นให้สอนอยู่ทุกวี่ทุกวัน ผ้าก็ยังไม่รีดโอ้ยวันๆเนี่ยทำอะไรกันเนี่ยบ้านเนี่ย ไปไหนมา แม่ถามว่าไปไหนมา แม่พูดด้วยเนี่ยรู้เรื่องไหมฮะ โอ๊ยอะไรของแม่เนี่ยน้ำหกหมดแล้วเห็นไหม แกไปไหนมากลับบ้านดึกๆวันนี้นะฮะ มันดึกมันดื่นตรงไหนแม่มันไม่กี่ทุ่มเองแกหัดดูนาฬิกาสิว่ากี่โมงกี่ยามแล้ว ก็แค่5 ทุ่มเองแม่มันดึกมันดื่นตรงไหนไฟก็สว่างโล่ทั่วทั้งซอยอ่ะ แกพูดมาได้ว่าแค่5 ทุ่มแทนที่แกจะรีบกลับบ้านมาช่วยแม่ทำงานบ้านไปเกเรที่ไหนมา ก็หนูบอกแม่แล้วไงว่าไปทำรายงานรายงานรายงาน รายงานอะไรกินเหล้ากินบุหรี่ฟุ้งขนาดเนี้ยฮะเหล้าบุหรี่อะไรกันหรอแม่ก็พ่อเพื่อนมันทำหกใส่ไม่ได้กบไม่ได้กินมาทั้งนั้นเลยน่ะแกอย่าโกหกแม่ได้ไหมแกหัดทำตัวให้เหมือนลูกชาวบ้านหน่อยสิตั้งใจเรียนน่ะเป็นหรือเปล่า คำก็ลูกชาวบ้านสองคำก็ลูกชาวบ้านลูกคนอื่นเขาดีหมดแต่แม่ยกเว้นลูกตัวเองอะแม่เชื่อหนูมั่งสิแล้วแกเคยทำตัวให้แม่เชื่อบ้างหรือเปล่าล่ะ ขนาดแม่บ่นนะแกยังเป็นอย่างนี้เลย ถ้าแม่ไม่บ่นนะแกจะขนาดไหนเนี่ยฮะ ก็เพราะวันๆอะแม่แต่บ่นบ่นบ่นแม่รู้ไหมว่าหนูเบื่อเบื่อมากด้วยที่แม่เป็นแบบเนี้ย อ้ออีกอย่างหนึงนะแม่ที่พ่อหนีไปก็เพราะว่าแม่เป็นแบบนี้ขี้บ่นน่าเบื่อน่ารำคาญเพราะแม่ใช่ไหมเพราะแม่เหรอลูก
ไม่เป็นไรนะลูก ลูกคนเดียวแม่เลี้ยงได้
ดวง ไปทำอะไรมาลูก โอ้ไม่เป็นไรนะ
ลูกคนเดียวของแม่ถึงเหนื่อยแม่ก็จะทน
แม่ไม่คิดหวังสิ่งใดตอบแทน
นอกจากจะได้เห็นลูกประสบความสำเร็จในชีวิต
และพึ่งพาตัวเองได้ เป็นคนดีของสังคม
และไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน
เพราะแม่เหรอลูก
เพราะแม่นั่นแหละ
เพราะแม่ใช่ไหม
หนูเบื่อแม่
แม่ทำทุกอย่างเพื่อลูก แม่อยากให้ลูกเป็นคนดีอยากให้ลูกเรียนศึกษาที่ดีแม่เหนื่อยทุกวันนี้ก็เพื่อลูกนะแม่อยากให้ลูกมีอนาคตที่ดีมีครอบครัวที่ดีอยากให้แม่ แม่ทำทุกอย่างเพื่อลูกนะแม่
เพราะแม่เหรอลูก เพราะแม่ใช่ไหม
มันกระแทกอะ <laughs> มันไปโดนความรู้สึกข้างในที่ครั้งหนึ่งเราก็เคยเป็นอย่างนี้กับแม่ แล้วก็ไม่เข้าใจว่าทำไมแม่ถึงต้องบ่นต้องว่าเรา แต่พอแม่ไม่อยู่ว่าไม่อยู่บ่นแล้วเนี่ย ก็รู้สึกคิดถึง นะคะ แล้วก็ ไม่น่าเชื่อว่าแค่คำเพียงแค่ ไม่กี่ประโยคเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่ามันระลึกย้อนไปถึงสิ่งที่เคยเกิดขึ้นกับเราแล้วเราทำกับแม่เรายังไง ตอนนี้ก็ถอยหลังไปไม่ได้เพราะว่าแม่ก็ไม่อยู่ให้เราถอยหลังแล้ว แต่ว่ามีแต่ว่าจะเดินไปข้างหน้าว่าจะทำยังไงที่จะ ทำให้คนเขาไม่เป็นอย่างที่เราเคยเป็นมาก่อนนะคะก็ขอบคุณที่มาทำให้ผู้หญิงอายุ61นึกถึงตอนตัวเองอายุ16อะค่ะ แล้วก็ กับแม่แต่ไม่มีพฤติกรรมอย่างที่เป็นในตัวอย่างนะคะคือไม่ได้สูบ บุหรี่แล้วก็ไม่ได้ ดื่มเหล้าไม่ดื่มเหล้าแต่ว่าสิ่งที่เป็นอยู่ก็คือ จะมีเหตุผลกับแม่แย้งกับแม่ตลอดคือว่ามันได้ความรู้สึกมากก็คือใจเราจะไปอยู่ตรงนี้ว่าครั้งหนึ่งเราก็เป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ คือจุดที่ทำให้น้ำตาไหลคือตอนที่เดินหมุนไง ตอนช่วงที่แบบเพราะแม่หรือเนี่ยก็รู้สึกตื้นขึ้นมาแค่ตรงนี้แหละพอมีเสียงปั๊บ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 เดินล้อมรอบน้ำตาไหลเลย
รู้สึกว่านักแสดงจะกลมกลืนทุกอย่างเลยนะ ไม่ว่าทำท่าอะไรต่อเนื่องหรือไม่ก็การเปลี่ยนฉาก movement อะไรต่างๆเนี่ย มัน เป็นอะไรที่แบบว่า เห็นภาพแล้วเหมือนมีการตัดต่อภาพนะครับระหว่างแม่ก็จะหยุดชะงักอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีกับลูกอะไรเงี้ย movement ไป movement มารู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่แบบว่าถ้าผมดูหนังเยอะไปก็มันจะตัดต่อได้ดีมากตรงเนี้ย ครับแล้วก็บท ละครที่น้องผู้ชายเล่นก็ชอบที่น้องผู้ชายเล่นก็สมจริงมากครับไม่ว่าจะเป็นตัวแสดงตอนแรกก็เป็นคุณครูใช่ไหม พูดเหมือนว่าปากว่าตาขยิบหรือเปล่าที่เราพูดกันนะครับว่าเฮ้ย นักเรียนอ่ะอย่าไปสูบบุหรี่อะไรนะแต่คุณครูก็สูบซะเองอะไรเงี้ยก็เป็นเหมือนกับเป็นโจ๊กนะครับของเรื่องที่ทำให้เรื่องไม่น่าเบื่อ
ทีนี้ละครเรื่องนี้มันเป็นละครเรื่องเด็ก แต่ว่ากลุ่มคนดูที่เข้ามาดูจริงๆเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น2กลุ่ม ก็คือ1กลุ่มผู้ใหญ่ที่โตขึ้นมาแล้ว มองย้อนกลับไป เป็นเด็ก ไม่ว่าจะเป็นตัวเองตอนเด็ก หรือว่าลูกตัวเองที่ตัวเองเลี้ยงมา กับอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มเด็กที่ขึ้นมา จะเห็นว่ากลุ่มผู้ใหญ่เนี่ยจะมีความสะเทือนใจ เพราะว่าทุกอย่างในละครออกมาเนี่ยอาจจะมีนิดนึงว่าคนที่เขียนบทเนี่ยได้มองผ่านตาของผู้ใหญ่ มากกว่าตาของเด็ก ไงอะไรเงี้ยผมอยากก็อาจจะซาดิสไปนิดนึงว่าถ้าอยากจะบีบอารมณ์ท้ายนี้อาจจะต้องมีเซอร์ไพรส์ว่าบางสิ่งที่แม่ทำเด็กไม่เข้าใจเลยแล้วมาเฉลยตอนท้ายว่าทำไมแม่ถึงทำอย่างนั้นสุดท้ายเป็นอย่างนี้จะได้อารมณ์สะเทือนใจมากกว่านี้แล้วมันจะเป็นละครที่เข้มขึ้นกว่านี้นิดนึง